ยี่สิบสาม ขายดินสอสองโหลราคาหกสิบบาท ถ้าซื้อดินสอมาในราคาแท่งละสองบาท ถ้าต้องการขายโดยลด ลดราคาให้ต่ำที่สุดแล้วไม่ขาดทุนจะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็บอกว่าสองโหลหกสิบบาทนะสองโหลหกสิบบาทสองโหลก็คือสองโหลเนี่ยเท่ากับยี่สิบสี่แท่งยี่สิบสี่แท่งยี่สิบสี่แท่งหกสิบบาท เพราะฉะนั้นหนึ่งแท่งก็หนึ่งแท่งหนึ่งแท่งก็ต้องเท่ากับอ่าหกสิบหารด้วยยี่สิบสี่ก็สิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองห้าก็เป็นห้าส่วนสองห้าส่วนสองก็คือสองบาทห้าสิบก็คือก็ห้าบาทหารครึ่งหนึ่งก็ได้สองบาทห้าสิบก็คือสองจุดห้าเพราะนั้นก็ขายไปแท่งละนะขาย ขายหนึ่งแท่งก็คือนี่บาท ก็ซื้อมาแท่งละสองบาท ซื้อสองบาท เพราะนั้นลดไปโดยไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนก็คือลดไปแล้วกับ สองจุดห้าลบสองก็ได้ ศูนย์จุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้า บาท ก็ส่วนด้วยราคาที่ซื้อมาคือสองก็จะเป็นคูณด้วยร้อยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลด อันนี้ ศูนย์จุดห้า คูณสอง เพราะนั้นศูนย์ หนึ่งตำแหน่งก็ศูนย์ หนึ่งตัวตัดไปก็ได้เป็นห้าสิบส่วนสอง ห้าสิบส่วนสองก็คือยี่สิบห้าก็ตอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์